สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจีฟูโต้กรุ๊ปแล้วก็ทางเพจของเรานะคะ เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะคะ วันนี้นะคะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาดูออเดอร์นะคะออเดอร์ที่ลูกค้าหลายๆท่านสั่งเข้ามาในวันนี้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้แพ็คของเสร็จแล้วนะคะทันเวลาด้วยนะคะ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่โทรมาสั่งเมล็ดหญ้ากับเราทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ทางลูกค้าเจ้าใหม่เจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะ หรือไม่ลูกค้าใหม่ๆที่ที่เห็นเราจาก YouTube อะค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เขาก็โทรมานะคะ ได้เบอร์จากช่อง YouTube นะคะ ก็โทรมาสั่งเยอะมากๆค่ะ วันหนึ่งนี่รับแบบหลายสายมากเลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าเจ้าเก่าด้วยที่แนะนำเพื่อนบ้านหรือลูกค้าใหม่อะค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่านำไปปลูกแล้วเมล็ดงอกดีอะค่ะ แล้วก็เขาก็สนใจที่จะปลูกด้วยนะคะ โทรมาสั่งกันใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆ บอกปากต่อปากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นะคะออเดอร์เยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูสต็อกเมล็ดหญ้าของเราค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ ของใกล้จะหมดแล้วนะคะ ค่ะ รีบๆโทรมาสั่งเลยนะคะ ของเหลือแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทางเรายังไม่ปรับราคาขึ้นนะคะ ราคายังเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งที่อื่นนะคะอาจจะแพงกว่านี้นะคะ ของเราก็คือยังราคายังปกติอยู่ค่ะ โทรมาสั่งได้นะคะ ยังไม่ขึ้นราคาตอนนี้นะคะ ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ โทรมาได้ค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม แปด เก้า นะคะ เป็นเบอร์ของเพจทางร้านเรานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการตอบรับที่ดีแล้วก็โทรมาสั่งให้การสนับสนุนทางเราดีมากๆนะคะ พวกเราก็มีกำลังใจในการแพ็คของส่งให้ลูกค้าทุกวันเลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ